สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาเซียนนะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ครับว่าก่อนที่จะเป็นอาเซียนเนี่ยมันเคยมีการรวมตัวกันขึ้นก่อนแล้วนะครับ โดยเราเรียกว่าสมาคมอาสา หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Association of Southeast Asia นะครับหรือ เอ เอส เอ นะครับ โดยเป็นแนวคิดของ นายกรัฐมนตรีของสหพันธ์มาลายาหรือมาเลเซียในปัจจุบันนี้นะครับ ได้ไปคุยกับประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์นะครับ สองประเทศนี้คุยกันเสร็จก็มีแนวคิดว่าเราจะส่งเสริมความร่วมมือในเรื่องของการค้าการลงทุนและเรื่องของสังคมวัฒนธรรม เพื่อให้ประชากรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีสวัสดิการสังคมที่ดีนะครับ โดยสองประเทศนี้คุยกันเสร็จแล้วก็ได้เชิญประเทศสมาชิกที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้าร่วม แต่มีประเทศที่ตอบตกลงเพียงประเทศเดียวก็คือประเทศไทย จึงทำให้สมาคมอาสามีสมาชิกทั้งหมดแค่สามประเทศนะครับ ก็คือมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และก็ไทย นะครับ ในช่วงแรกนะครับ สมาคมอาสาเนี่ย การดำเนินการเป็นเป็นไปได้ด้วยความด้วยดีนะครับ แต่ต่อมานะครับ ก็ได้มีข้อพิพาทเกิดขึ้นระหว่างประเทศผู้ร่วมก่อตั้ง ก็คือระหว่างมาเลเซียกับฟิลิปปินส์นะครับ โดย เหตุก็คือ ฟิลิปปินส์ได้อ้างกรรมสิทธิ์เหนือเกาะซาบา ซึ่งทำให้มาเลเซียไม่พอใจ และอีกและอีกผลหนึ่งก็คือว่าฟิลิปปินส์เนี่ยให้ที่พำนักแก่กบฏชาวบรูไนนะครับ ยิ่งทำให้มาเลเซียไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง จึงทำให้สมาคมอาสาก็ต้องยุติบทบาทลงไป นะครับ แต่ในปีพศสองพันห้าร้อยเก้าเนี่ยสมาคมอาสาเริ่ม ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างมาเลเซียและฟิลิปปินส์ จึงเป็นแนวคิดที่จะก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนขึ้นนะครับ โดยนะครับสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Association of Southeast Asian Nations นะครับ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ โดยการลงนามในปฏิญญากรุงเทพ Bangkok Declaration หรือปฏิญญาอาเซียน ASEAN Declaration นะครับ โดยมีตัวแทนประเทศ ห้า ประเทศที่มาร่วมลงนามนะครับ ก็ได้แก่นะครับนายอาดัมมาลิก รัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซีย นายตุนอับดุลลาซักบินฮุสเซน เป็นรองนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับ แล้วก็นายนาซิโซรามอส รัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปปินส์ นายเอสราชารัตนัม รัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์ และพันเอกพิเศษดรหันคอมัน รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนะครับ ห้าท่านนี้นะครับได้ลงนามในปฏิญญาอาเซียน ที่พระราชวังสราญรมย์นะครับ อดีตพระราชวังสราญรมย์นี้นะครับ เป็นที่ตั้ง ของกระทรวงการต่างประเทศใน สมัยนั้นนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งอาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียออกเฉียงใต้นี้ครับ มีทั้งหมดอยู่เจ็ดข้อด้วยกันนะครับ แต่สรุปแล้วเหลือเพียงสามข้อนะครับ ก็คือหนึ่งส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม สอง ส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค สาม เสริมสร้างความร่วมมือประเทศ ในประเทศที่อยู่ในอาเซียนกับประเทศนอกอาเซียนอย่างเช่น องค์การสหประชาชาติเป็นต้นนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งอาเซียนแบบสรุปแล้วนะครับสามข้อนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับ ปัจจุบันนี้อาเซียนมีสมาชิกหมดสิบประเทศนะครับ เริ่มต้นด้วยประเทศผู้ร่วมก่อตั้งห้าประเทศนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบก็มีไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และก็สิงคโปร์นะครับ ส่วนประเทศที่สมัครมาเป็นสมาชิกลำดับที่หกก็คือประเทศ บรูไนดารุสลามนะครับ เข้ามาปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วนสมาชิกลำดับที่เจ็ดก็คือเวียดนามนะครับ เข้ามาปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ลาวพม่าเนี่ยเข้ามาพร้อมกันเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ส่วนสมาชิกลำดับสุดท้ายคือลำดับที่สิบก็คือกัมพูชา เข้ามาเป็นสมาชิกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ทำให้ประเทศอาเซียนมีสมาชิกหมดสิบประเทศ ติมอร์เลสเตนะครับ ไม่ได้เป็นสมาชิกอาเซียน แต่ได้ส่งเรื่องขอสมัครเป็นสมาชิกอาเซียนแล้วนะครับ แต่ทางประเทศสมาชิกอาเซียนยังไม่ตอบตกลงนะครับ เพราะว่าติมอร์เนี่ยเป็นประเทศที่ฐานะยากจนมากนะครับ จึงทำให้ประเทศสมาชิกอาเซียนยังไม่ตอบตกลง ตอนนี้ติมอร์อยู่ในฐานะผู้สังเกตการณ์เท่านั้นนะครับ อ้าวต่อมานะครับ เรามาดูความหมายของดวงตาสัญลักษณ์อาเซียนนะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าสัญลักษณ์อาเซียนทั้งหมดกี่สีครับ ทั้งหมดสี่สีนะครับ ก็มีสีขาว สีเหลือง น้ำเงินและแดงนะครับ แล้วนักเรียนทราบไหมครับว่าสีสีสีนี้มาจากไหนนะครับ สีสีนี้ สีสีสีนี้ครับ ก็เป็นสีที่อยู่ในธง ประเทศสมาชิกอาเซียนส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ สีสีนี้นะครับ แล้วแต่ละสีก็จะมีความหมายของมันนะครับ เช่นสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์นะครับ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและเสถียรภาพ หรือสันติภาพและความมั่นคงนั่นเองนะครับ ส่วนสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและพลวัตหรือความกล้าหาญและความก้าวหน้านะครับ ส่วนรวงข้าวสีเหลืองสิบรวงที่มัดรวมกันนะครับ หมายถึงประเทศสมาชิกสิบประเทศรวมกันเพื่อมิตรภาพมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ส่วนวงกลมที่วงกลมล้อมรอบนะครับ หมายถึงความเป็นเอกภาพนะครับ อันนี้คือความหมายของดวงตาสัญลักษณ์อาเซียนนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องของ ประชาคมอาเซียนนะครับ ประชาคมอาเซียนเกิดขึ้นนะครับ ครั้งแรกเลยในการประชุม สุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ เก้า นะครับ ที่บาหลีประเทศอินโดนีเซีย ผู้นำประเทศสิบประเทศเนี่ยคุยกัน แล้วก็มีแนวคิดว่าจะตั้งประชาคมอาเซียนหรือ ASEAN Community ขึ้นนะครับ ซึ่งประชาคมอาเซียนประกอบด้วย สาม เสาหลักหรือ สาม ประชาคมย่อยนะครับ เสาที่ หนึ่ง ก็คือประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า ASEAN Political Security Community นะครับ ตัวย่อคือ เอ พี เอส ซี นะครับ เสาที่ สอง ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community หรือ เอ อี ซี นั่นเองนะครับ ส่วนเสาสุดท้ายเสาที่ สาม นะครับ ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ASEAN Socio Cultural Community หรือ เอ เอส ซี ซี นะครับ ซึ่งเสาซึ่งสามเสาหลักนี้จะมีแผนงาน มีแผน action แผนปฏิบัติการ มี blueprint นะครับ เพื่อจะทำงานให้บรรลุในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของ คำขวัญอาเซียนนะครับ หรือ ASEAN Motto นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับคำขวัญอาเซียนหรือ ASEAN Motto ก็คือ One Vision One Identity One Community นะครับแปลเป็นไทยก็คือหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งประชาคมนะครับ ซึ่งบางหนังสือบางเล่มก็ใช้คำว่าหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคมก็ได้ไม่ผิดนะครับ อันนี้คือคำขวัญอาเซียน ส่วนในเรื่องของ เพลงประจำอาเซียนนะครับ ก็ มีเพลงประจำอาเซียนชื่อว่าเพลง The ASEAN Way นะครับ เป็นผลงานประพันธ์ของชาวไทยในการคัดเลือกจาก เก้าสิบเก้า บทเพลงที่ส่งเข้าร่วมประกวดนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องของกรอบความร่วมมือนะครับ นอกจากอาเซียนสิบประเทศนี้จะมีความสัมพันธ์ภายในระหว่างกันแล้วนะครับ เรายังมีความสัมพันธ์กับภายนอกเรียกว่ากรอบความร่วมมือนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์แบบประเทศคู่เจรจา เก้า ประเทศนะครับ แล้วก็มีกรอบความร่วมมือระหว่างอย่างเช่นอาเซียนบวกสามอาเซียน plus three นะครับ ก็มีจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้นะครับ นอกจากนั้นยังมีกรอบความร่วมมือแบบอาเซียนบวกหกนะครับที่ใหญ่ขึ้นอีก ก็มีจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับ ต่อมานะครับมาเรามาดูในเรื่องของ ASEAN Charter หรือกฎบัตรอาเซียนนะครับ กฎบัตรอาเซียนคืออะไร ก็คือธรรมนูญหรือกฎหมายสูงสุดของอาเซียนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับกฎหมายไทยก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับ กฎบัตรอาเซียนตั้งขึ้นเพื่อวางแนวทางกรอบทำงานนะครับ องค์กรหน้าที่ต่างๆ เพื่อให้ ให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพผลในการทำงานมากขึ้นนะครับเคารพในกฎกติการ่วมกันมากขึ้นนะครับ กฎบัตรอาเซียนมีทั้งหมด สิบสาม หมวด ห้าสิบห้า มาตรานะครับ มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของ เลขาธิการอาเซียน นักเรียนทราบไหมครับว่าเลขาธิการอาเซียนคนปัจจุบันนี้ชื่อว่าอะไร เลขาธิการอาเซียนคนปัจจุบัน ชื่อว่านายเลเลืองมินนะครับ เป็นชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งเลขาธิการอาเซียนเนี่ยจะดำรงตำแหน่งวาระคราวละ ห้า ปีนะครับ โดยการหมุนเวียนตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งห้า ห้าปีก่อนนู้นนะครับ ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ถึงปี ห้าห้า เนี่ยเป็นคนไทยนะครับ คือดรสุรินทร์พิศสุวรรณซึ่งหมดวาระเมื่อปี ห้าห้า นะครับ ส่วนคนนี้นะครับเป็นชาวเวียดนาม ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของเวียดนามนะครับ มีความรู้มีความสามารถนะครับ ซึ่งจะอยู่ในวาระ ห้า ปีก็คือปี ห้าหก ถึงปี หกสิบ นะครับ อันนี้คือเลขาธิการอาเซียนหรืออาเซียน Secretariat นั่นเอง เป็นอาเซียน Secretary General นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันในคาบหน้านะครับ สวัสดีครับ